รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ในคลิปนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่การอัปเดตข่าวดาราข่าวบันเทิง เจนนี่รัชนก เผยความสำเร็จเผยรายได้ขายของสุดมหาศาลรายได้แต่ละเดือนเห็นแล้วอึ้งมาก อีกหนึ่งดาราสาวที่สร้างตัวตั้งแต่เด็กจนทำให้ครอบครัวสุขสบาย ไม่ต้องลำบากกันแล้วสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต เราจะเห็นผลงานของเจ้าตัวอยู่บ่อยครั้ง รับงานในวงการบันเทิงฉ่ำๆมีบทบาทเป็นแม่ค้าออนไลน์อีกด้วย และล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เผยความสำเร็จจากการขายของ โดยเผยยอดตัวเลขรายได้หลักล้าน ระบุแคปชั่นค่ะว่า ปิดยอดสิงหาคมอย่างสวยงาม ขออวดความสำเร็จและความภาคภูมิใจของตัวเองหน่อยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มที่กับการขายของออนไลน์สุดๆ ไม่มีคำว่าหยุด ไม่มีคำว่าท้อ เรียนรู้ตลอดเวลา แก้ไขทุกปัญหาอย่างรวดเร็ว เดินหน้าในทุกๆวันและขยันแบบ 1000% เชื่อแล้วว่าคนขยันไม่มีวันอดตาย จากเด็กขายรองเท้าคู่ละ 69 บาทในตลาดในวันนั้น สู่เจ้าของแบรนด์ที่ยอดสินค้าหลักล้านในวันนี้ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เชื่อมั่นเชื่อใจและอุดหนุนสินค้าของเจนนี่เสมอมา สัญญาว่าจะตั้งใจทำสินค้าดีๆออกมาให้ทุกคนได้อุดหนุนกันต่อไป ร้านขายของของเจนนี่มี 2 ร้านนะคะ น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ใครอยากหารายได้พันธมิตรแบบไม่ต้องสต็อกของเจนนี่เราให้ 10% ทุกสินค้านะคะ จะขึ้นไลฟ์หรือทำคลิปได้หมดเลยค่ะ ถ้าทุกคนขยันเจนนี่เชื่อว่าทำได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ชื่นชมในความขยัน ความกระตือรือร้น ในการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดของสาวเจนนี่ค่ะ